มาลองเทสกล้อง Realme 5i ลองเบิ่งพี่น้อง อันนี้ใช้ 1080p ลองเบิ่งพี่น้องว่าภาพมันจะเป็นจั่งใด 1080p ตะเว็นกำลังตกดินพี่น้อง ก็ตัดแสงก็ธรรมดาอยู่พี่น้อง ย้อนแสงนะพี่น้อง ลองถ่ายไปทางย้อนแสง กาดมันนะพี่น้อง เบิ่งสี เบิ่งสี เบิ่งสีสัน ก็ถือว่าเป็นตามรูปเลยพี่น้อง แสงเป็นจั่งใดก็เป็นจั่งซั้นเลยพี่น้อง ตามภาพเลยพี่น้อง นี่แหละ เป็นจั่งใดก็เป็นจั่งซั้นเลยพี่น้อง บ่เข้มมาเด้อพี่น้อง ตามนี้เลย นี่คือ 1080p นะพี่น้อง 1080p 1080p พี่น้อง หั้น 1080p ธรรมดาพี่น้อง บัดนี้มาเอา 1080p เลนส์อัลตราไวด์พี่น้อง บัดนี้คือเลนส์อัลตราไวด์พี่น้อง ไปเบิ่งสีสลัดบัดนี้พี่น้อง ว่ามันจะเป็นจั่งใดพี่น้อง ออกมันสีจั่งใด เลนส์อัลตราไวด์สิเข้มกว่าพี่น้อง เข้มกว่าจักหน่อยอยู่พี่น้อง เลนส์อัลตราไวด์พี่น้อง เข้มกว่าอยู่ เข้มกว่าอยู่ สีสันท้องฟ้ากะถือว่าเข้มขึ้นมาจักหน่อยพี่น้อง เข้มขึ้นมาจักหน่อย จากเลนส์ปกติจะเป็นท้องฟ้าสีแบบธรรมดาเลยพี่น้อง บัดนี้ก็มาใส่เลนส์อัลตราไวด์ก็สีเข้มพี่น้อง เลนส์อัลตราไวด์ 1080p เด้อพี่น้อง 1080p เลนส์อัลตราไวด์ 1080p ย่างอยู่ข้างหน้าพี่น้อง เลนส์อัลตราไวด์ 1080p ว่าสิเป็นจั่งใดพี่น้อง กันสั่นมันสิเป็นจั่งใด ดีอยู่บ่พี่น้อง ราคา 3,900 พี่น้อง สั่งจากลาซาด้าพี่น้อง ลองเบิ่งพี่น้อง อันนี้พัน อันหยัง อันนี้เลนส์ธรรมดา 700 พี่น้อง 720 ลองเลนส์ดู ลองกันสั่นมึงพี่น้อง กันสั่นถือว่าโอเคอยู่พี่น้อง ระดับหนึ่งอยู่พี่น้อง 170p พี่น้องแบบนี้ เบิ่งท้องฟ้าบัดนี้พี่น้อง ก็ถือว่า ก็ความกว้างก็สู้ 1080p บ่ได้พี่น้อง ความกว้างก็ธรรมดาพี่น้อง สู้ 1080p บ่ได้ อันนี้ก็เลนส์ธรรมดา มาเบิ่ง 720p เลนส์อัลตร้าไวด์เบิ่งพี่น้อง เลนส์อัลตร้าไวด์ภาพกว้างขึ้นพี่น้อง สีก็ต่างกันอยู่พี่น้อง ต่างกันอยู่ ต่างกันอยู่ มันสิแตกกว่าพี่น้อง แต่ว่ามันสิได้ภาพมุมกว้างกว่าพี่น้อง 170 720p พี่น้อง มันภาพมันสิแตกต่างกันอยู่พี่น้อง กันสั่นก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้อง โอเคอยู่ แต่ว่า 1080p นี่ รู้สึกว่ามันจะแจ้งกว่าอยู่พี่น้อง 1080p นี่ จะแจ้งกว่าอยู่พี่น้อง ตัดแสงก็โอเคอยู่พี่น้อง ถือว่าผ่านอยู่พี่น้อง ก็มาทดสอบกล้องกันสั่นเอาไว้เพียงส่ำนี้พี่น้อง ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ว่าสิลองทดสอบหยังพี่น้อง